สวัสดีครับ ผมนายรัฐธรรมนูญมีสวรรค์ ครูจากกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ จากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ จริงๆ แล้วคณิตศาสตร์นั้นอยู่ใกล้ตัวมากกว่าที่เราคิดนั่นเองครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่น สถานการณ์ต่อไปนี้นั่นเองครับ
ร้านนี้บรรยากาศดีจังนะ
งั้นเราไปหาที่นั่งกัน
สวัสดีครับ รับอะไรดีครับ
สวัสดีค่ะ เอาลาเต้มัทฉะกับกาแฟสองแก้วค่ะ
คะชงมัทฉะกับกาแฟยังไงคะ ดูขั้นตอนเยอะจัง
อยากรู้เหรอ เดี๋ยวพี่สอนเรื่องอัตราส่วนง่ายๆให้
พี่ใช้ผงมัทฉะ สอง ช้อนชา น้ำร้อน ห้าสิบ มิลลิลิตร นม หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร อัตราส่วนมัทฉะต่อน้ำร้อนต่อนมก็จะเป็น สอง ต่อ ห้าสิบ ต่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ
ว้าว สวยเหมือนศิลปะเลยค่ะ
กาแฟกับชาก็เหมือนคณิตศาสตร์นะครับ ถ้าสัดส่วนพอดีมันจะออกมาสวยงามเสมอ
รสชาติดีจังเลยลูก หอมกำลังดี
คราวหน้าให้มินะสั่งอีกนะ
คณิตศาสตร์ไม่ได้มีแค่ในห้องเรียนสินะ แต่อยู่ในทุกแก้วชาและกาแฟ ที่เราดื่มในทุกๆวันด้วยนี่เอง
อัตราส่วนเป็นพื้นฐานสำคัญของการเปรียบเทียบในชีวิตจริง ที่จะช่วยให้เรานั้นเข้าใจโลก และแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองครับ โดยอัตราส่วนจะอยู่ในสาระที่ หนึ่งจำนวนและพีชคณิต มาตรฐาน ค หนึ่งจุดหนึ่ง เข้าใจความหลากหลายของการแสดงจำนวน ระบบจำนวน การดำเนินการของจำนวน ผลที่เกิดขึ้นจากการดำเนินการ สมบัติของการดำเนินการ และการนำไปใช้ ม หนึ่งจุดสาม เข้าใจและประยุกต์ใช้อัตราส่วน สัดส่วนและร้อยละ ในการแก้ไขปัญหาคณิตศาสตร์ และปัญหาในชีวิตจริง อัตราส่วนก็คือการเปรียบเทียบปริมาณสองสิ่งขึ้นไป ซึ่งแสดงความสัมพันธ์ของการอย่างชัดเจน อย่างเช่น สัดส่วนในสูตรผสมอาหาร ระยะการเดินทาง หรือแม้กระทั่งเป็นสัดส่วนของสิ่งของต่างๆนั่นเองครับ จริงๆก็มีมากกว่านั้นนะ เราสามารถเขียนอัตราส่วนได้หลายรูปแบบมาก แบบแรกก็คือ A ต่อ B ซึ่งอ่านว่า A ต่อ B แบบที่สองก็คือ A ต่อ B หรือก็คือในรูปของเศษส่วนนั่นเองครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่น ถ้าเรามีแอปเปิลสีแดงสามลูก สีเขียวอีกสองลูก เราจะได้อัตราส่วนของแอปเปิลสีแดงต่อแอปเปิลสีเขียวก็คือ สาม ต่อ สอง หรือก็คือ สามส่วนสอง นั่นเองครับ จากเหตุการณ์ของน้องมีนาที่ผ่านมา เราสามารถใช้อัตราส่วนที่เท่ากันในการแก้ไขปัญหาได้ครับ แต่ก่อนอื่นเลย เรามารู้จักอัตราส่วนที่เท่ากันกันก่อนนะครับ อัตราส่วนที่เท่ากันนั้นก็คือ อัตราส่วนที่มีความสัมพันธ์แบบเดียวกัน แต่แค่ตัวเลขมันต่างกันนั่นเองครับ หลักการก็คือใช้การคูณหรือการหารกับจำนวนทั้งสองของทั้งอัตราส่วน ด้วยตัวเลขตัวเดียวกัน และตัวเลขนั้นต้องไม่ใช่เลขศูนย์นั่นเองครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่น สามต่อห้า ถ้าเรานำสองมาคูณทั้ง สาม และ ห้า จะได้อัตราส่วนใหม่ออกมาเป็น หก ต่อ สิบ หรือถ้าเราคูณด้วย สาม เข้าไป เราจะได้อัตราส่วนใหม่ออกมาเป็น เก้า ต่อ สิบห้า นั่นเองครับ นั่นหมายความว่า สาม ต่อ ห้า เท่ากับ หก ต่อ สิบ และเท่ากับ เก้า ต่อ สิบห้า นั่นเองครับ เราสามารถใช้อัตราส่วนที่เท่ากันในการแก้ไขปัญหาของน้องมีนาในการชงมัทฉะที่มากขึ้นได้ อย่างเช่น อัตราส่วนของน้องมีนาตอนนี้คือมัทฉะสองกรัม น้ำร้อน ห้าสิบ มิลลิลิตร ถ้าเราต้องการชงมัทฉะในปริมาณที่มากขึ้น เราก็แค่คูณสองเข้าไปนั่นเองครับ แปลว่าเราจะใช้มัทฉะทั้งหมด สี่ กรัม น้ำร้อนทั้งหมดคือ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร นั่นเองครับ แต่เอ๊ะ ถ้าเราปรับเป็นมัทฉะสามกรัม ทุกคนคิดว่าน้องมีนาจะต้องใช้น้ำร้อนทั้งหมดกี่มิลลิลิตรครับ ถูกต้องนะครับ น้องมีนาจะต้องใช้น้ำร้อนทั้งหมด เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร นั่นเองครับ นอกจากปัญหาของน้องมีนาในการชงมัทฉะที่มากขึ้นนั้น จริงๆแล้วเราสามารถเจออัตราส่วนที่เท่ากันนั้นในชีวิตประจำวันได้ ยกตัวอย่างเช่นการเปรียบเทียบราคาน้ำอัดลม ที่มีขนาด หนึ่งจุดสองห้า ลิตร ราคา ยี่สิบ บาท กับขนาด สอง ลิตร ราคา สามสิบ บาท ทุกคนคิดว่าขวดไหนมีความคุ้มค่ามากกว่ากันครับ ถูกต้องนะครับ ขนาด สอง ลิตร ในราคา สามสิบ บาท มีความคุ้มค่ามากกว่ากันนั่นเองครับ เพราะขนาด หนึ่งจุดสองห้า ลิตร ในราคา ยี่สิบ บาทนั้น จะตกลิตรละ สิบหก บาท แต่ถ้าเป็น สอง ลิตร ในราคา สามสิบ บาท จะได้ความคุ้มค่าอยู่ที่ลิตรละ สิบห้า บาทนั่นเองครับ นอกจากการเปรียบเทียบน้ำอัดลมในชีวิตประจำวันแล้ว เราสามารถเจอในการแบ่งสัดส่วนของเงินได้เช่นเดียวกันครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่น ถ้าเรามีเงิน หนึ่งพัน บาท ต้องการแบ่งให้น้องทั้งหมด สอง คน โดยการแบ่งเป็น สามต่อสอง ทุกคนคิดว่าน้องแต่ละคนจะได้เงินคนละกี่บาทครับ ถูกต้องนะครับ น้องคนแรกจะได้เงินไป หกร้อย บาท และน้องคนที่สองก็จะได้เงินไปทั้งหมด สี่ร้อย บาทนั่นเองครับ นอกจากนี้แล้วเรายังเจออัตราส่วนที่เท่ากันนั้นในแผนที่ได้ด้วยครับ ซึ่งถ้าแผนที่บอกว่า หนึ่ง เซนมีขนาดกว้างจริงอยู่ที่ สิบ กิโลเมตร ถ้าเราวัดเมืองสองเมืองในแผนที่ ปรากฏว่าสองเมืองนี้ห่างกันอยู่ที่ ห้า เซน ทุกคนคิดว่าสองเมืองนี้จะห่างกันในชีวิตจริงทั้งหมดกี่กิโลเมตรครับ ถูกต้องนะครับ ทั้งสองเมืองนี้จะห่างกันทั้งหมด ห้าสิบ กิโลเมตรนั่นเองครับ อัตราส่วนคือกุญแจคิดวิเคราะห์ที่เฉียบคม ถ้าเราเข้าใจถึงแก่นแท้ของอัตราส่วนนั้น เราก็จะมีเครื่องมือในการเปรียบเทียบในชีวิตประจำวัน ที่ไม่ใช่แค่ตำราวิชาคณิตศาสตร์ ถ้าเรามีการประยุกต์ใช้ เราก็จะสามารถแก้ไขปัญหาวิชาคณิตศาสตร์ และแก้ไขปัญหาในชีวิตจริงได้ แต่ถ้าเรามีการฝึกฝนที่มากขึ้น หรือการคำนวณที่บ่อยๆ จะช่วยให้เรานั้นมีความแม่นยำที่สูงขึ้น และเพิ่มความมั่นใจให้กับตนเองนั่นเองครับ เก่งมากๆเลยครับ
คณิตศาสตร์ไม่ได้มีแค่ในห้องเรียนสินะ แต่อยู่ในทุกแก้วชาและกาแฟ ที่เราดื่มในทุกๆวันด้วยนี่เอง